ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่าย ของแม่นริน วันที่ 8 กันยายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด 1 กับ 2 เจาะ 21 27 29 12 14 และ 17 ชุด 3 ตัว 351 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 0 กับ 1 เจาะ 10 06 07 16 17 และ 18 ชุด 3 ตัว 240 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 1 กับ 9 เจาะ 95 96 97 17 18 และ 19 ชุด 3 ตัว 561 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ